นิดหนึ่งว่าความนิยมของประชานิยมสมัยนั้นน่ะถ้าตอนนี้ถ้าจำกันได้เนี่ยอันดับหนึ่งที่จำกันติดก็คือ 30 บาทรักษาทุกโรคใช่ไหมฮะที่ Universal Medicare ที่คนก็ยังรักอยู่ปัจจุบันแม้ว่าจะพยายามจะเปลี่ยนชื่อจะยกเลิกก็ทำไม่ได้เพราะคนชอบกันแล้ว แล้วไอ้เรื่องนี้ก็จะเป็นที่นิยมได้รางวัลจากต่างประเทศด้วยนะครับ เรื่องของ 30 บาทรักษาทุกโรคเพราะว่าทำได้มีประสิทธิภาพ ต่อมาก็เป็นเรื่องของกองทุนหมู่บ้านคือรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยเวลาจะอัดฉีดเงินก็ต้องผ่านกองทุนหมู่บ้าน เนื่องจากว่า ไม่ถูกฉักหัวคิว <laughs> ลงไปถึงหมู่บ้านจริง ๆ แล้วก็มีการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับ แล้วก็ยังมีตอนนั้นก็ยังมีเรื่อง OTOP ใช่ไหมครับวันตำบลหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์มี SME SML นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วการให้ตัดสินใจให้แต่ละ ท้องถิ่นเนี่ยตัดสินใจว่าจะอยากทำอะไรอยากซื้ออะไรใช่ไหมฮะอยากจะปรับปรุงยังไงเพื่อให้สามารถหารายได้ได้ เวลาทำไปเนี่ยก็กลายเป็นว่า GDP โตมากนะครับ ในช่วงนั้นถ้าท่านดูเนี่ย GDP โตกันถึง 5-6% 7-8%เลย แล้วก็การกระจายรายได้ก็ดี ไม่ใช่ว่าโตอย่างเดียวแล้วกระจายไม่ดีใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของโครงการเนี่ยก็ค่อนข้างมีสูง จนกระทั่งต่างประเทศ มีผู้นำต่างประเทศขนานนามว่าเป็น Thaksinomics นะครับตอนนี้ผมอยากให้มองลึกไปกว่านั้นอีกวิธีคิดของการคิดของโปรเจกต์ นี่เราคิดครบนะฮะก็คือว่า <coughs> ให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงทำมาหากิน แล้วก็มีเข้าถึงแหล่งทุนทำธุรกิจ แล้วก็สามารถ <coughs> ยกระดับรายได้ของตัวเองขึ้นมา อันนี้คือหลักคิดของนะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีนโยบายเรียกว่า dual track economy นะครับคือการทำเศรษฐกิจคู่ขนาน คือในระหว่างที่คุณทำให้ระดับล่างมีราคามีรายได้สูงขึ้น ข้างบนเองก็ต้องสนับสนุนให้มีการสามารถแข่งขันได้ด้วยใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีเมกะโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์ที่จำได้คือสุวรรณภูมิใช่ไหมฮะคือการสร้างสุวรรณภูมิและการสร้างโปรเจกต์อื่นๆที่จริงๆแล้วมีหลายหลายโครงการนะครับ แต่ว่ายังมีเรื่อง Land Bridge ซึ่งเคยเสนอแต่ไม่ได้ทำเพราะถูกปฏิวัติก่อนนะฮะซึ่งรัฐบาลตอนนี้กำลังจะปูปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่นะฮะก็คือการต้องคิดว่าทำอย่างไรให้เรามี competitiveness ความสามารถแข่งขันของประเทศที่จะต้องพัฒนาต่อไปอันนี้คือสิ่งที่หลักคิดนะครับ และจริงๆแล้วก็ยังมีเรื่องของ Modernize Thailand ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก Modernize Thailand ในสมัยนั้นเน่ยเราคิดถึงการปรับประเทศเป็นดิจิทัลใหม่ทั้งประเทศเลยนะฮะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยถ้าเราดูโมเดลที่ทำเนี่ยก็คือเอสโตเนีย ถ้าใครได้ศึกษาเอสโตเนียเนี่ยจะพบว่าเอสโตเนียเนี่ยแยกจากรัสเซียมา 20 ปีก่อน ซึ่งสมัยก่อนนั้นก็คือสมัยไทยรักไทยนั่นเลยนะฮะใช่ไหมฮะสมัยนั้น 20 ปีก่อนเนี่ยเอสโตเนียจนมากรายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ย7,000 บาท หลังจากที่เอสโตเนียเจ็บ พัฒนาดิจิทัลไลซ์ทั้งประเทศเนี่ย รายได้ 20 ปีให้หลังนะขึ้นถึง 53,000 นะ โตขึ้น 7-8 เท่าเลยนะอันนี้นี่เขาเรียนที่ตรงว่าปัจจุบันเนี่ยเอสโตเนียเนี่ยมีรายได้สูงกว่าคนรัสเซียเท่าหนึ่งเลยนะถือว่ารายได้ต่อหัวต่อคนนะครับอันนี้คือขออนุญาตให้ของอันนี้คือหลักคิดที่ทำนะฮะแล้วต่อมาก็ในสมัยพอโยกเข้ามาอีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยจำกันและเป็นเรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในสมัยไทยรักไทยเนี่ยมีการพัฒนากรอบคิดข้าราชการให้กลับมารับใช้ประชาชน คือสมัยก่อนอดีตถ้าจำได้ไหมฮะข้าราชการประชาชนเนี่ยจะเดินเข้าไปก็ต้องไปกราบไหว้ข้าราชการทุกคนกว่าจะสามารถที่จะขออะไรได้แค่ทำบัตรประชาชนยังต้องวิ่งเข้าวิ่งออกอะไรหลายหนการที่ไทยรักไทยสมัยนั้นนะเปลี่ยนกรอบคิดว่าเฮ้ยประชาชนอยู่เป็น Public Service นะอยู่ต้องกลับมารับใช้นะใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยยามหน้า สายราชการยังด่าประชาชนเลยเฮ้ยคุณต้องรออะไรเงี้ยใช่ไหมฮะตอนหลังก็เปลี่ยนขอบคิดใหม่ประชาชนก็มีความสุขมากขึ้นเพราะได้เหมือนกับเข้าถึงการบริการของราชการได้อย่างทั่วถึงอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะฮะแล้วพอหลังจากการปฏิวัติแล้วก็กลายเป็นรัฐข้าราชการใหม่ข้าราชการก็เริ่มมาที่ จะเหมือนกับกดขี่ประชาชนใหม่ทานโทษนะครับอย่างวันก่อนสลายม็อบเนี่ยแทนที่จะเสียใจว่านักศึกษานักเรียนตายเจ็บใช่ไหมฮะโดนน้ำฉีดอะไรกลายเป็นว่าเฮ้ยถูกแล้วทำถูกต้องแล้วซึ่งมันกลายเป็นว่ากรอบคิดข้าราชการหรือเปล่าอันนี้ฝากนิดหนึ่งนะครับอันนี้ต่อมาก็อยากจะพูดถึงเรื่องของพรรค ที่พอหลังปฏิวัติอะไรมาก็เลือกตั้งมาก็มีพรรคพลังประชาชนใช่ไหมครับที่คนจำกันได้ก็มีเรื่องน้ำฟรีไฟฟรีรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีซึ่งช่วยค่าใช้จ่ายประชาชนได้เยอะนะครับในสมัยนั้นเพราะว่าเนื่องจากว่าประชาชนตอนนั้นเศรษฐกิจแย่มากราคาน้ำมันแพงขึ้นกระฉูดเลยถ้าจำไม่ผิดก็ช่วยเหลือเรื่องนี้ซึ่งจริงๆใช้เงินน้อยมากนะครับสี่เรื่องนี้ช่วยได้คนได้ล้านเป็นล้านล้านคนเลยรู้สึกจะเงินจะประมาณสักหมื่นกว่าล้านเองนะฮะใน4โปรเจกต์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต่อมาก็สมัยพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็ผมอาจจะมีส่วนเยอะหน่อยเพราะว่าช่วยกันคิดหลายเรื่องก็อาจจะมีเรื่องเครดิตการ์ดชาวนาใช่ไหมที่ให้ไปช่วยซื้อแล้วมีเรื่องจำนำข้าวอันนี้ก็ต้องพูดถึงเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องถกเถียงกันเยอะแต่จริงๆชาวนาก็ได้ประโยชน์นะฮะอันนี้อาจจะลงในรายละเอียดทีหลังคือในหลักคิดไปยังไงต่อมาก็มีเรื่องของ300 บาทใช่ไหมฮะค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทซึ่งเราหลักคิดตอนนั้นเราคิดว่าประเทศเราต้องเปลี่ยนเฟส คือเราต้องคิดเปลี่ยนอุตสาหกรรมที่มีไฮเทคขึ้นเพราะฉะนั้นการที่จ้างขึ้นค่าแรงเนี่ยก็จะเป็นการคัดเลือกอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาในประเทศให้มันเป็นอุตสาหกรรมที่มีไฮเทคขึ้นไอ้ของเก่าๆเนี่ยก็จะย้ายออกไปอันนี้คือหลักคิดในการคิดว่าทำไมต้องเป็น300 บาทซึ่งจริงๆพอซื้อ300 บาทเนี่ยนะคนลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับพูดถึงว่า BOI เนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ขออนุญาตเรียนหนึ่งแล้วก็ต่อมาก็มีเรื่องของ ที่สำคัญนะมันก็มีเรื่องบ้านหลังแรกรถคันแรกรถคันแรกเนี่ยเราตั้งใจที่จะให้คนซื้อเยอะเพื่ออะไรเพื่อจะให้บริษัทต่างประเทศเข้ามาลงทุนสร้างรถยนต์นะฮะตอนนั้น BOI พุ่งกระฉูดเลยนะฮะ 1.5 ล้านล้านเลยนะฮะของ BOI เพราะบริษัทต่างประเทศทั่วโลกเลยต้องการจะมาลงทุนผลิตสินค้ารถยนต์ในประเทศไทยแล้วก็เราจะขายทางอาเซียนเพราะเราเชื่อว่าอาเซียนเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตที่สูงนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องของอันนี้สำคัญที่สุดเรื่องที่ผมอยากจะอันนี้เป็นไอเดียผมเองเลยคือเรื่องการแจกแท็บเล็ต นี่คิดมา10 กว่าปีแล้วนะฮะแท็บเล็ตเนี่ยคือการแจกให้ป.1 ทั่วประเทศ700,000 800,000 ขึ้นนะคือหลักคิดของการคิดว่าคืออย่างนี้ครับคือผมไปดูโมเดลสวีเดนสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสามารถแข่งขันอันดับหนึ่งในสมัยนั้นแล้วก็ เหตุผลเพราะคนเด็ก3 ขวบเขาใช้คอมพิวเตอร์เป็น 50% นะ เด็ก7 ขวบใช้คอมพิวเตอร์เป็น 100% เลย เราคิดว่าเฮ้ยตอนนั้นขณะนั้นเนี่ยพอดีราคาคอมพิวเตอร์ราคาแท็บเล็ตของ ในโลกมันลงแล้วสึก อินเดียผลิตได้สัก 60-70 เหรียญหนึ่งฮะ เราก็มีมาดูคุณภาพแล้วก็อย่างถ้าอินเดียผลิตได้จีนก็ต้องผลิตได้ก็มาประมาณ100 กว่าเหรียญเราก็คิดว่าการแจกเนี่ยคิดดูถ้าเกิด10 กว่าปีก่อนแล้วไม่ได้เลิกโครงการนี้ตอนนี้ digital economy ของโลกมันเจริญขนาดไหนใช่ไหมฮะเรามองไว้ทะลุเลยว่าเฮ้ยถ้าเราแจกกันเนี่ยมันไม่ใช่กี่ตังค์นะแล้วถ้าเกิดเรารองรับอนาคตที่จะมี digital economy ซึ่งตอนนี้ทั้งโลกมันคนรวยที่สุดในโลกกลายเป็น digital economy หมดถูกไหมฮะอันนี้ก็อยากฝากว่านี่คือหลักคิดของวิธีการนะครับก็เลยอยากให้ข้อมูลอย่างนี้ครับ